มาทำข้าวเหนียวปิ้งทานกันค่ะ วันนี้เราใช้ข้าวเหนียวทั้งหมด 500 กรัมนะคะนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใส เสร็จแล้วนำมาแช่น้ำไว้อย่างน้อย 6 ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยซึ้งนะคะ ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้งานให้คุ้มค่ะ นึ่งขนมด้วยแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยไม่ต้องใช้หวดนะคะ โดยหม้อซึ้งที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 34 นะคะ สามารถใส่ถาดขนมเบอร์9คูณ9นิ้วได้ค่ะ ก็จับเวลานึ่ง 30 นาที ระหว่างรอก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวกันค่ะ ก็นำกะทิมาผสมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือป่นนะคะ คนให้ละลาย และเมื่อข้าวเหนียวสุกดีแล้วก็นำน้ำกะทิตรงนี้ไปราดใส่ข้าวได้เลยค่ะ เราจะมูนในขณะที่ข้าวยังร้อนๆอยู่นะคะ ตัวข้าวจะได้ดูดซึมน้ำกะทิได้ดี ก็เกลี่ยให้ข้าวโดนกะทิให้ทั่วเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็พักข้าวไว้สัก 10 นาที เมื่อครบเวลาเราก็จะมากลับข้าวสักหนึ่งรอบนะคะ ใช้มือคุ้ยๆเอาค่ะ ตัวเมล็ดข้าวของเราจะได้ไม่หัก เสร็จแล้วก็ปิดฝาเราจะมูนข้าวไว้อีกสัก 15 นาที จากนี้ก็นำไปห่อกับไส้ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นไส้กล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่งตัวไส้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ จะเป็นไส้เผือกหรือไส้ถั่วกวนก็ได้เช่นกันค่ะ ก็ห่อแบบง่ายๆค่ะ จับใบตองม้วนแล้วก็กัดได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะจับจีบแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปย่างไฟอ่อนๆ เอาแค่พอหอมกลิ่นใบตองไหม้ก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ